สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายนก หลังจากที่เลขออกแล้ว ผมก็ได้โทรไปคุยกับเราครับ แล้วก็ได้สอบถาม ก็แสดงความดีใจกับยายนก ยายนกครับ ถูกเลข หกศูนย์หก สามตัวตรงๆแบบไม่ต้องกลับ แล้วก็ยายนกก็ถูกเลข ศูนย์หก อีกเหมือนกันครับ ผมถามเลยเนาะว่า ถูกตรงๆเพราะมันนี่ได้หลายบอ ยายนกครับ แกตื่นเต้นดีใจมาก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 เลยครับ งวดนี้แกถูกเลข ถามว่าเยอะไหม แกเคยได้เยอะกว่านี้ครับ คืองวด เก้าศูนย์สาม งวด เก้าศูนย์สาม ครับ ของปีก่อนนู้นครับ แกได้เยอะกว่านี้ แต่วันนี้ครับ ยายนกแกรับเงินสดเกือบห้าแสน แต่บอลหาแสนดอก แกบอกว่าทั้งสามตัวตรง และก็เลขบนสองตัว รวมเบ็ดเสร็จน่ะ ยายจะได้อยู่ที่ประมาณสี่แสนห้า สี่แสนห้า คือเงินสดครับ ยายนกถูกเลข หกศูนย์หก ได้รับเงิน สี่แสนห้า แกถูกสามตัวตรงบน แล้วก็ถูก ศูนย์หก บน เบ็ดเสร็จครับ รวมแล้ว สี่แสนกว่า ดีใจกับยายนกหลายๆครับ มื้อนี้ผมได้คุยกับเรากับพอความตื่นเต้นอย่างคักเลย เราก็บอกเลขต่องวดมาเหมือนกันครับ นอกจากจะมีความดีใจแล้ว เราก็ยังบอกเลขต่องวดมางวดนี้ งวดนี้ยายกับบ่ฮู้ได้ว่ามันสิออกอีหยัง แต่ว่ายายก็จะบอกว่า จะบอกกบหน้าว่างวดนี้เด้อ หลังจากที่ว่าถือเลขแล้ว ยายก็บอกว่ายายจะขอซื้อเลข ตัวนี้ ยายนกครับ แกบอกเลขกับผมต่องวด ว่าวันที่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด ยายนกจะซื้อเลข เก้าศูนย์แปด แล้วก็ เก้าศูนย์เจ็ด ครับ นี่คือเลขสองหางที่ยายนกจะซื้อครับ เก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์เจ็ด สองหาง แต่อย่าลืมนะครับ เวลาซื้อเลขของยายนกครับ บางคนอาจจะไม่ชอบกลับเล่น แต่ยายนกครับ แกบอกว่าแกก็จะซื้อเลขกลับเหมือนกัน อย่างเช่นว่า หกศูนย์แปด หรือ หกศูนย์เจ็ด ครับ นี่คือเลขต่องวดของยายนก ถามว่าหลายหางบ่ ก็บ่หลายหางเนาะ บ่หลายหางครับ แค่สองหาง แต่ว่ากะกลับเล่นบ้างครับ เผื่อมันจะมาสามตรงๆเหมือนกับยายนกก็ได้ ผมก็เอาแนวทางครับตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณาครับถ้าถามว่าเลขหกศูนย์หกมาจากไสก็เป็นเลขความฝันของยายนกครับที่ว่าเพิ่นฝันว่าบ้านหาย เลขที่บ้านมันก็คือหกศูนย์เจ็ด แถมที่สำคัญครับเลข งวดที่ว่ายายจะซื้อครับมันก็ยังมีหกศูนย์เจ็ดเลยครับ เพิ่นฝันว่าบ้านหายครับ สงสัยลูกชายสิเอาไปจ้ำแลกเหล้า ขายแลกเหล้าหรือเปล่าซึ่งเลขที่บ้านมันหกศูนย์เจ็ด ยายนกครับเพิ่นก็เป็นเป็นคนบอกว่าถ้าหากว่าบ้านหายเนี่ยถ้าซื้อขึ้นซื้อลงมันก็ต้องเป็นหกศูนย์เจ็ดหรือหกศูนย์แปดนาะครับเนาะ ขอไปครับอาจจะได้ยินเสียง อื้อๆซ่าๆนิดนึงครับเพราะว่าฝนลิ่นๆตกหน่อยนึงครับผม กะเอาเป็นว่าครับมือนี่ยายนกแกก็บอกเลขต่องวดมาก็คือมีเลขแค่สองหางกะยินดีกับเราครับผมยินดีกับทุกคนด้วยที่ว่าถูกเลขเนาะ ส่วนความฝันของยายนกครับบางคนก็อาจจะยังจำได้แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนครับอาจจะไม่ได้ดูเนาะเพราะว่าคนดูแค่นิดเดียวครับ คลิปนั้นครับมีคนดูแค่นิดเดียวเพราะว่ามันเป็นเลขความฝันที่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะบางมันฝันอีหยังฝันว่าบ้านหาย เลขคือสิบ่มาดอกมันอาจจะเป็นความฝันแบบแปลกๆเนาะแต่ที่ไหนได้ครับเลขเข้าสามตัวตรงเลย ก็ ทุกอย่างครับมันก็มีโอกาส เข้าได้หมดมีโอกาส เป็นไปได้ครับ กับบ่ฮู้เนาะว่าเลขกลมๆครับมันจะเข้าตัวไหนแต่ก็ไม่รู้ได้ครับแต่ว่าผมเป็นแค่คนกลางที่ว่าหาแนวทางมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟัง ความฝันเล่ากับเมียว่านะครับบ่มีหยังหลายแต่ว่ามื้อนี้ครับคุยกัน คุยกันเกี่ยวกับว่ามันถือเลขเนาะแต่ว่า เขาก็ยังบ่ได้เอาเงินให้เพิ่นดอกครับ เพราะว่าเพิ่นก็ฝากหลานๆเพิ่นซื้อนะเหมือนกันแต่ได้แน่นอนครับโอ้ดีใจกันแล้วครับได้เงินเยอะได้เงินอย่างเยอะเลย ผมขอบอกไว้ก่อนว่า ยายนก ผมจะขอคุยคุยแข่งกับเสียงฝน ยายนกครับ แกถูกเลขมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ แกถูกเลขมาตั้งแต่ต้นปีและก็จนถึงปัจจุบันครับยายนกก็ถูกเลขสามตัวนี่คือมาหลายงวดมากมาก มือนี่ก็คุยกัน แล้วก็ยายนก แกก็สั่ง ตุ้มมงคลกับผมเป็นทีเรียบร้อยครับแกก็ซอยอุดหนุนผมเพื่อที่จะเอาไป บูชา ไปให้ตัวเองแบบมีโชคเหมือนกัน ยายนกแกกับ ศรัทธาแล้วก็บูชาเคารพนับถือหลวงปู่สวงเหมือนกันครับผมและแต่คนนะครับเนาะและแต่คน เชื่อและแต่ความเชื่อของคนและแต่ความศรัทธาแต่ว่ายายนกครับผมยอมรับครับว่ายายนกแกก็ถูกเลขสามตัวเนี่ยมาหลายงวดเหมือนกันมากๆมือนี้ก็ดีใจครับแกครับก็จับเงิน อย่างหลายเนาะ อุ้ยผู้ใดสิบอดีใจครับจับเงินตั้งเกือบครึ่งล้าน แต่ก็คือว่าครับโชคไผโชคมันเนาะหมานไผหมานมันครับ เดี๋ยวล่อความฝันของยายนกอีกรอบหนึ่งครับเพื่อเพิ่นฝันแล้วผมจะเอาความฝันของยายนกครับมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณาอีกรอบหนึ่งสิบหกกันยายนหกเจ็ดแต่ว่ามือนี้ครับยายนกแกบอกเลขต่องวดมาก็คือเลขเก้าศูนย์แปด เก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็อย่าลืมกลับครับก็คือหกศูนย์แปด หกศูนย์เจ็ดครับรอเบิงสิบหกกันยายนหกเจ็ด ก็อาจจะสู่เสียงฝนมาเลยครับช่วงนี้คือพายุมันเข้าและก็รู้สึกว่ามันจะเข้าไปเรื่อยครับผมกับสีแข่งกับฝน อาจจะ เสียงบ่ค่อยสู่ฝนมาเลยครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต เพิ่มเสียงตัวเองเนี่ยให้มันดังๆเนาะเพื่อบางคนอาจจะบ่ได้ยิน ก็รอมึงครับงวดนี้อาจจะได้โชคจากยายนกอีกงวดหนึ่งก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมแอดไลน์เพื่อจะได้ลุ้นรับตุ้มมงคล จากกบนาครับที่ว่าผมจะซุ่มแจกทั้งหมดยี่สิบท่านครับเฉพาะแค่ยี่สิบท่านนะครับ เป็นมูลค่าก็หลายหมื่นเติบครับผมแต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนได้ ไป ไปเสริมดวง นะครับเนาะอันนี้คือผมสุ่มแจกนะครับผมไม่ได้ให้ขายผมอะไรอย่างเลยคือผมสุ่มแจกให้กับทุกคนไว้ไปบูชาไว้ไปเสริมดวงไว้ไปแบบเพื่อทุกคนแบบค้าขายหรือยังก็แล้วแต่ครับอันนี้คือผมอยากให้ทุกคนแบบ จาก จากความรู้สึกอยากให้ทุกคนแบบ มีโชคบ้าง ผมก็ถือเลขกับยายนกกับต้นนี้นะครับหกศูนย์หกเหมือนกันผมอาจจะ ซื้อที่ไม่ซื้อครับแต่ว่ามันบังเอิญถูกเลขตรงนี้เฉยๆก็ได้ นี่แหละครับ โชคลาภคนเฮานะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าจะถูกเลขตัวไหนแต่ว่าอาจจะเป็นแค่เพราะความบังเอิญถูกเลขตัวนี้ก็ได้ ยายนกแกก็สั่งจากผมเหมือนกันครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวแต่สิ่งสำคัญครับผมอยากให้ทุกคนแบบลองแอดไลน์มาแล้วก็มาคุยกันแล้วก็ผมจะสุ่มแจกแต่ว่าบุ้งว่าผู้ใดเสียได้บ้างเนาะ ก็ถือว่าบ่หลายคนครับก็ยี่สิบคน แต่ของ ฟรีเนี่ยคือผมอยากให้ทุกคนไปไว้บูชา ไว้ไปเสริมดวงนะครับเนาะให้ทุกคนครับชูเรียนหมานเดี๋ยวรอเลขความฝันของยายนกอีกรอบแต่ว่านี่คือเป็นเลขต่องวดของยายนกขออภัยครับถ้าหากว่าเสียงไม่ชัดเนาะเพราะว่าฝนตกอย่างหนักเลยครับผม